พรรคพลังประชารัฐก็ยังคงยึดครองห้องหลังบัลลังก์และไม่ยอมย้ายออกอยู่ แล้ววันนั้นที่เราเข้าไปด้วยกันก็ท่านประธานก็คงเห็นแล้วว่ามีการเอาชั้นหนังสือเหล็กมากั้นเพื่อให้ครึ่งหนึ่งของห้องเนี่ยน่าจะเป็นห้องส่วนตัวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ไม่เคยเข้ามานั่งในสภานี้เลยด้วยซ้ำ ผมก็ไม่แน่ใจว่าห้องนั้นท่านพลเอกประวิตรเคยได้เข้าไปนั่งจริงๆหรือเปล่า
ฝ่ายค้านเขาแอบแซวว่าลุงป้อมไม่ไปสภาเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณนะครับ ผมจะไปหรือไม่ไปอ่ะ แล้วมันผิดหรือเปล่าล่ะ
วันก่อนนี้เขาเหมือนแบบว่าอภิปรายในสภาถามหาลุงป้อมเลยสสก้าวไกลก้าวไกล
ถามใครถาม ถามทำไมล่ะ
เขาบอกว่าไม่เห็นลุงป้อมเลย
เอาพออยากมาหามันก็มาหาที่บ้าน
จากกรณีที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ตอบโต้สสพรรคก้าวไกลที่ระบุว่าพลเอกประวิตรไม่เคยมาเข้าร่วมประชุมสภาโดยพลเอกประวิตรได้ย้อนถามกลับไปในเวลาต่อมาว่าการไม่เข้าร่วมผิดหรือเปล่าขณะที่นายปดิพัทธ์ สันติภาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ได้โพสต์ผ่าน X ถึงกรณีดังกล่าวว่าหากสสขาดการประชุมได้ไม่เกิน1 ใน 4 ของวันประชุมถ้าเกินโดยไม่ได้รับอนุญาตจากประธานสภาจะสิ้นสุดสมาชิกภาพ ทีมข่าว TOPIC Recent Thailand จึงเข้าไปตรวจสอบข้อมูลว่าในการประชุมสภาที่ผ่านมามีใครขาดใครลาใครหนีการประชุมบ้างซึ่งเราสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้เฉพาะในส่วนของรายงานการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 ตั้งแต่ครั้งที่ 1 เมื่ออังคารที่ 4 กรกฎาคม 2566 ถึงครั้งที่ 21 วันพุธที่ 11 ตุลาคม 2566 รวม 21 ครั้งแต่ยังไม่รวมรายงานของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 อีก 6 ครั้งและการประชุมสภาผู้แทนราษฎรประจำปีครั้งที่ 2 ตั้งแต่วันพุธที่ 13 ธันวาคม 2566 เป็นต้นมาซึ่งไปดูกันว่ามีใครที่หนีการประชุมสภามากที่สุดเราจะแยกชุดข้อมูลออกเป็นดังนี้สสพรรคเพื่อไทยครองแชมป์ไม่มาประชุมมากที่สุด มีสสที่เคยไม่มาประชุมทั้งหมดรวมกัน 190 คนจากทั้งหมด 498 คนโดยให้เหตุผลว่าลาประชุม โดยเป็นสสจากพรรคเพื่อไทยมากที่สุดถึง 66 คนรองลงมาคือพรรคก้าวไกล 34 คนพรรครวมไทยสร้างชาติ 27 คน พรรคพลังประชารัฐ 20 คนพรรคภูมิใจไทย 13 คนพรรคประชาธิปัตย์ 13 คนพรรคชาติไทยพัฒนา 6 คนพรรคไทยสร้างไทย 5 คนพรรคประชาชาติ 4 คน และพรรคเพื่อไทยรวมพลังและพรรคเสรีรวมไทยรวมกันอย่างละ 1 คน บิ๊กป้อมทุบสถิติสูงสุดหนีประชุมสภาถึง 16 ครั้ง และเป็นข้อมูลที่น่าตกใจเมื่อลองเจาะข้อมูลรายบุคคล เพื่อตอบคำถามของสสจากพรรคก้าวไกลว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณไม่ค่อยมาประชุมสภามันจริงหรือไม่ ซึ่งข้อเท็จจริงของสสที่ไม่มาประชุมสภา เราจะเรียงจากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุดจำนวน 11 คนดังนี้ ลำดับที่ 1 ที่ไม่มามากสุดคือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ อดีตรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ได้ลาประชุมถึง 16 ครั้งจากทั้งหมด 21 ครั้ง และทำสถิติไม่มาประชุมต่อเนื่องกันถึง 5 ครั้ง ลำดับที่ 2 นายสุชาติชมกลิ่น สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ และเป็นรองหัวหน้าพรรค และยังเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ลาประชุม 15 ครั้ง ทำสถิติไม่มาประชุมติดต่อกันถึง 4 ครั้ง ลำดับที่ 3 นายสุพลจุลใส สสจังหวัดชุมพร พรรครวมไทยสร้างชาติ ลาประชุม 15 ครั้ง ทำสถิติไม่มาประชุมติดต่อกันมากที่สุดถึง 13 ครั้ง ลำดับที่ 4 ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย และอดีตรองนายกรัฐมนตรี ลาประชุม 9 ครั้ง ไม่มาประชุมติดต่อกันถึง 3 ครั้ง ลำดับที่ 5 นายพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญ สสกทมพรรคก้าวไกล ลาประชุม 8 ครั้ง ลำดับที่ 6 นายจุติไกรฤกษ์ สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม ลาประชุม 7 ครั้ง ไม่มาประชุมติดต่อกันถึง 6 ครั้ง ลำดับที่ 7 นายราชิตสุดพุ่ม สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ลาประชุม 7 ครั้ง ลำดับที่ 8 นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ และอดีตรองนายกรัฐมนตรี ปัจจุบันได้ลาออกจากการเป็นสสแล้ว เคยลาประชุมถึง 7 ครั้งในปี 2566 ลำดับที่ 9 นายอานุภาพลิขิตอำนวยชัย สสสมุทรสงครามพรรคก้าวไกล ลาประชุม 7 ครั้ง ลำดับที่ 10 นายอนุทินชาญวีรกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย และรองนายกรัฐมนตรี ลาประชุม 5 ครั้ง ลำดับที่ 11 นายสุชาติตันเจริญ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ลาประชุม 5 ครั้ง และทำสถิติไม่มาประชุมติดต่อกันถึง 5 ครั้ง สสที่ควบตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยพบตัวเลขเสี่ยหนูอนุทินหนีประชุมมากสุด ทีมงานได้ตรวจสอบเข้าไปในข้อมูลของสสที่มีตำแหน่งในฝ่ายบริหารด้วย พบว่านายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีสถิติลาประชุมมากที่สุดอยู่ที่ 5 ครั้ง รองลงมาคือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ลาประชุม 4 ครั้ง และนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ลาประชุม 4 ครั้ง และนายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ลาประชุม 3 ครั้ง สสสมัยแรกที่หนีประชุมสภามากที่สุดตกอยู่ที่พรรคก้าวไกลทั้งสองคน ถึงแม้สสจากพรรคก้าวไกลในสมัยนี้จะมีรายชื่อว่าไม่มาประชุมสภาถึง 34 คน แต่ก็ยังเป็นรองพรรคเพื่อไทยที่มาเป็นอันดับหนึ่ง แต่พรรคก้าวไกลได้ชื่อว่ามีสสที่เพิ่งเคยดำรงตำแหน่งนี้เป็นครั้งแรกมากที่สุด ซึ่งนายพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญ สสกทมพรรคก้าวไกลมีการลาประชุมถึง 8 ครั้ง และนายอนุภาพลิขิตอำนวยชัย สสสมุทรสงครามพรรคก้าวไกลลาประชุม 7 ครั้ง ทั้งสองถือเป็นตัวแทนของสสสมัยแรกที่มีการหนีประชุมสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุดอยู่ในท็อป 10 ของสภาด้วย ซึ่งเรายังพบข้อมูลว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 รวมทั้งหมด 21 ครั้งนี้ การประชุมครั้งที่ 6 เมื่อพฤหัสบดีที่ 10 สิงหาคม 2566 มีสสลาประชุมรวมกันมากถึง 69 คน เป็นวันที่มีสสไม่มาประชุมมากที่สุด ส่วนการประชุมที่มีสสไม่มาน้อยที่สุดคือครั้งที่ 1 เมื่ออังคารที่ 4 กรกฎาคม 2566 มีคนลา 1 คน คือนายสัทิระเผือกประพันธ์